คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ รวมประเทศกัน อะไรจะเกิดขึ้น สิบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ รวมประเทศกันอีกครั้ง สองประเทศที่มีชายแดนติดกัน ผู้คนใช้ภาษาเดียวกัน และครั้งหนึ่งเคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อน แต่วันนี้กลับกลายมาเป็นสองประเทศที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เกาหลีเหนือ เป็นประเทศที่ปกครองเผด็จการเบ็ดเสร็จจากเพียงคนเดียว ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมพึ่งพาตนเอง รัฐบาลเป็นเจ้าของปัจจัยต่างๆทั้งหมด มีการค้ากับต่างประเทศน้อยมากๆ ประชากรยากจน รั้งท้ายของโลก น้อยคนนักจะมีโอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันตรงข้ามทุกอย่างกับประเทศเกาหลีใต้ เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมสุดโต่ง ส่งสินค้าออกเป็นอันดับห้าของโลก โดยเฉพาะสินค้าด้านเทคโนโลยี ประชากรมีรายได้ต่อหัวสูงมากๆ มีความเป็นอยู่ที่ดี และมีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูงของโลก ศูนย์จุดหนึ่ง เกาหลีเหนือ ประเทศที่มีพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร มากกว่าเกาหลีใต้ ซึ่งเกาหลีใต้มีพื้นที่ราวๆ หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร ทำให้เกาหลีเหนือมีพื้นที่ราบสำหรับการเพาะปลูกมากกว่าเกาหลีใต้ โดยเกาหลีเหนือยังมีพลังงานทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ ทั้งถ่านหิน แร่เหล็ก ทองแดง ซึ่งถูกคาดการณ์ว่าน่าจะมีมูลค่าสูงมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านล้านบาท แต่ข้อด้อยของเกาหลีเหนือคือ การขาดระบบโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งการเข้าถึงน้ำประปา ไฟฟ้า ระบบถนน ระบบราง ท่าเรือ สนามบิน สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของประชาชน โดยประชากร ยี่สิบหก ล้านคนของเกาหลีเหนือ มีส่วนน้อยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ และส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ยากจน แน่นอนว่าประชากรส่วนใหญ่ขาดความรู้ด้านการใช้งานเทคโนโลยี ศูนย์จุดสอง เกาหลีใต้ ถึงแม้จะมีพื้นที่เล็กกว่า แต่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ครบครัน และมีประสิทธิภาพสูง ประชากรมากกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านคน ล้วนมีการศึกษาที่ดี การศึกษาสูง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีองค์ประกอบความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอย่างก้าวหน้า แต่ประเทศเกาหลีใต้ก็มีปัญหาเรื่องอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากร โดยอัตราการเติบโตของประชากรของเกาหลีใต้ เพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกาหลีใต้มีแนวโน้มที่จะขาดแรงงานในอนาคตเป็นอย่างมาก ในขณะที่อาหารและพลังงานเป็นสิ่งที่จะขาดแคลนจนทำให้เกาหลีใต้ต้องนำเข้าเป็นปริมาณมหาศาลในแต่ละปี สาม ถ้าหากสองเกาหลีรวมกัน ถ้าหากเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้รวมกัน จะกลายเป็นประเทศเกาหลีที่มีพื้นที่ สองแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร และมีประชากร เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ ยี่สิบ ของโลก แซงหน้าประเทศไทยนั่นเอง สี่ เศรษฐกิจ ผลดีที่เด่นชัดนั่นก็คือ แรงงานมหาศาลจากประเทศเกาหลีเหนือ จะช่วยมาเติมเต็มในส่วนที่เกาหลีใต้ขาดแคลน โดยเฉพาะแรงงานในภาคอุตสาหกรรม งานบริการทั่วไป แม่บ้าน พนักงานขับรถ หรือแคชเชียร์ ถึงแม้ว่าชาวเกาหลีเหนือจะขาดแคลนทักษะ แต่ด้วยความที่พูดภาษาเดียวกัน การอบรมสักระยะหนึ่งก็จะช่วยได้ สามารถเติมเต็มแรงงานที่ขาดหายได้ ห้า แซงหน้าญี่ปุ่น ในพื้นที่เพาะปลูกทรัพยากรธรรมชาติของเกาหลีเหนือ ก็จะเข้ามาเติมเต็มความต้องการของเกาหลีใต้ ทั้งในด้านพลังงานและอุตสาหกรรม ตอนนี้แค่เกาหลีใต้ประเทศเดียวก็ส่งออกสินค้าเป็นอันดับห้าของโลก ถ้ามีการรวมกันของเกาหลี ก็อาจทำให้การส่งออกของเกาหลีเติบโตจนแซงหน้าญี่ปุ่นที่สูสีกันอยู่ ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ของโลก เป็นรองเพียงแค่จีน สหรัฐอเมริกา และเยอรมนีเท่านั้น หก เกาหลีใต้ต้องช่วยเกาหลีเหนืออย่างสุดๆ โดยประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีเงินมากกว่าจำเป็นที่จะต้องทุ่มทุนงบประมาณมหาศาลเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในเกาหลีเหนือที่ล้าหลังมากๆ รวมไปถึงระบบการศึกษาการรักษาพยาบาลและคุณภาพชีวิตของประชากรเกาหลีเหนือหลายสิบล้านคน งบประมาณในส่วนนี้อาจจะทำให้ประชาชนเกาหลีใต้ไม่พอใจว่าทำไมต้องนำเงินภาษีไปอุ้มกับคนที่ไม่ได้เสียภาษีอย่างประเทศเกาหลีเหนือ และปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกาหลีใต้มีอยู่แล้วก็จะเด่นชัดมากยิ่งขึ้น เจ็ด แล้วใครจะเป็นผู้นำ มีความเป็นไปได้ว่าถ้าหากมีการรวมประเทศเกาหลีใต้ที่มีทั้งประชากรและขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นการรวมประเทศแบบให้รัฐบาลเกาหลีใต้บริหารปกครองคน ส่วนเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือจะถูกพันธมิตรของเกาหลีใต้ นั่นหมายถึงเกาหลีใต้จะมีบทบาทสำคัญในเกาหลีทั้งสอง แปด พี่จีนกำลังจะมาแบบไม่รู้ตัว แผ่นดินที่เชื่อมถึงกันอาจจะมีการสร้างถนนทางรถไฟจากจีนเข้ามาถึงจุดที่สำคัญของเกาหลี เท่ากับว่าอิทธิพลของจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมคาบสมุทรเกาหลีได้อย่างง่ายดาย ยังไม่รวมการมีพรมแดนที่ติดกับรัสเซียตอนเหนือและปัญหาขัดแย้งในอดีตกับญี่ปุ่นที่ยังคงไม่ลืมเลือนในใจคนเกาหลี เก้า อาจจะเกิดสงครามเกาหลีอีกครั้ง เกาหลีจำเป็นที่จะถ่วงสมดุลอำนาจของทั้งสองประเทศให้ดี เพราะหากเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ขึ้นมา ย่อมส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจ การส่งออก การเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายก็อาจจะลุกลามนำไปสู่สงครามอีกครั้ง นับเป็นชะตากรรมที่สองเกาหลีไม่สามารถกำหนดเองได้ สิบ กระทรวงการรวมชาติ เกาหลีใต้มีการก่อตั้งกระทรวงการรวมชาติ เพื่อวางแผนและเตรียมตัวทุกอย่าง ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งคาบสมุทรเกาหลีจะกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว แต่ชีวิตของผู้คนในโลกคู่ขนานขนาดนี้ที่ไม่ได้รวมกันมามากกว่า เจ็ดสิบ กว่าปี จะกลับมารวมกันก็เป็นสิ่งที่ไกลเกินคาดฝัน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตของคาบสมุทรเกาหลีแห่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่สำหรับชาวเกาหลีทั้งสองฝ่าย การไม่ต่อสู้กันณเวลานี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอยากให้แอดทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ